สวนสมเงินสวัสดีนะครับ สวัสดีช่วง ใกล้จะบ่าย ประมาณบ่ายโมงได้แล้วมั้งครับ ของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อย่างที่บอกครับ เราไม่ได้ทำเฉพาะ สวนนะครับ เราทำไร่ด้วยนะครับ ไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลังก็ก็ทำเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังด้วย ระบบน้ำหยดครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับ หลายพื้นที่ก็ มีคนทำแล้วนะครับ เกษตรกรหลายรายก็ พยายามที่ปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกพืช แบบใหม่นะครับ ตัวผมเองก็เช่นกัน เพราะว่าประสบปัญหาปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พื้นที่ อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ฝนมาช้าก็คือ ฝนมาช่วงประมาณเดือนพฤษภา ซึ่งช่วงนั้นก็ ต้องรีบทำ ไร่ทำนา ทำสวนนะครับ ซึ่งบางครั้งก็ทำให้ คนที่มี รายได้มีทุนน้อยนะครับ แล้วก็มีแรงงานไม่เพียงพอก็ต้องจ้างค่าใช้จ่ายต่างๆก็เพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้ก็เลย จะให้มาดูนะครับ เรื่องของการ ทำระบบน้ำหยด ในแปลงมันสำปะหลังผมปลูก เคยเคยทำแบบนี้มาก่อนช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แต่ช่วงนั้นก็คือ มันไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า ท่อมีปัญหาเรื่องท่อเนี่ยท่อเทปน้ำหยดเนี่ยมันมันตัน เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับ แต่วันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนใหม่นะครับ เรามีการพักน้ำไว้ก่อน นะครับ ไม่ได้สูบน้ำโดยตรงจากห้วยเหมือนเหมือนปีที่ผ่านเหมือนช่วงที่ผมทำตอนแรกนะครับ ท่อเมนเราใช้ พี วี ซี นะครับ ขนาด สอง นิ้ว ครับ แล้วก็มีข้อต่อเป็นวาล์ว สิบหก มิลนะครับ เทป สิบหก มิล ระยะหยด ระยะหยดของเทปน้ำหยดนะครับ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ สี่สิบ เซนติเมตร เป็นระบบ หยดแบบสองรูนะครับ หนึ่งรู สองรูนะครับ ปริมาตรน้ำนะครับ สี่ลิตรต่อชั่วโมง นะครับ ระยะหยดแบบนี้นะครับ สี่ลิตรต่อชั่วโมง ซึ่ง เท่าที่ผมเห็นนะครับ เท่าที่ผมวางแบบนี้มาก็คือ ช่วงต้นๆสายเนี่ย มันจะ หยดสม่ำเสมอแล้วก็หยด หยดเยอะหยดแรงนะครับ แต่ปลายสายตรงนู้นนะครับ น้ำก็จะเริ่มเบา เพราะว่าเราใช้แรงดันธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้ ปั๊มน้ำ ในการที่จะดันน้ำไปนะครับ เราใช้ท้ายถัง ถังพักน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยเป็นแรงดันตามธรรมชาติ ก็จะมีปัญหาว่าช่วงต้นต้นเนี้ยนะครับ น้ำจะออกเยอะแล้วปลายสายนั้นจะจะค่อยนะครับข้อแนะนำก็คือ พยายาม อย่าให้ใช้เทปน้ำหยดยาวจนเกินไป ถ้าเกิดว่าใช้แรงดันตามธรรมชาตินะครับ ประมาณสักร้อยเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเนี่ยได้โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ยาวไปกว่านั้นนะครับแรงดันน้ำก็จะเบาลงนะครับปลายสายก็น้ำจะปริมาณน้ำก็จะน้อยนิดนึงนะครับ ก็ระยะที่ที่ปลูกนะครับผมปลูกแปดสิบเซนนะครับปลูก โดย ปักลงไปบริเวณที่ น้ำหยดเลยนะครับ ก็พันธุ์มันสำปะหลังที่ใช้เป็น พันธุ์เกษตรศาสตร์เจ็ดสิบห้านะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้รับรองพันธุ์มั้งครับพันธุ์นี้ เป็นพันธุ์ที่ ไม่ไม่ผ่านการรับรองพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตรนะครับ แล้วก็คงไม่ค่อยแพร่หลายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากไม่ได้รับรองพันธุ์ก็อาจจะเป็นพันธุ์ที่เขาไม่ส่งเสริมแนะนำให้ปลูกนะครับเพียงแต่ว่าผมมีพันธุ์นี้ผมก็จะนำมาปลูกนะครับ ระยะการปลูกก็คือ แปดสิบเซนนะครับ จุดปักจุดนี้ แล้วก็เว้นช่องหนึ่งนะครับแล้วก็มาปักช่องนี้ก็จะเป็นแปดสิบเซน ก็วิธีการปลูกแบบนี้ก็คือเราสามารถ ทำงานได้คนเดียวนะครับ ผมวางเทปน้ำหยดคนเดียว แล้วก็ปัก ท่อนพันธุ์คนเดียว นะครับเพราะว่าเราไม่ได้รีบว่าจะต้อง ให้ทัน ให้ทันฝนนะครับไม่ให้ทันความชื้น นะครับเราทำไปเรื่อยๆได้นะครับก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนของเราไปด้วยนะครับก็ คอยติดตามกันนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็จะพยายามอัปเดตนะครับ พยายามนำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ